คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ อ่านโดยลัคนาบุญบุตร
อย่าหยุดพูดถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้า เพราะคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์ครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณ ข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจทั้งปวงของพระเจ้า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์จะจดจำบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากให้คนลืม ก็อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น แต่ถ้าอยากให้คนจำไม่ลืม ก็ต้องพูดถึงบ่อยๆ เรื่องการอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของเราก็เช่นกัน ยิ่งพูด ยิ่งจะได้พบเจอสิ่งดีจากพระองค์ สำหรับเราทั้งหลายผู้ที่เคยเห็น เคยประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้ามามากมาย ก็คงไม่มีความรู้สึกว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่สิ่งที่เราควรทำบ่อยๆก็คือ ข้อที่หนึ่ง การระลึกถึงพระราชกิจทั้งปวงของพระเจ้า เช่น พระเจ้านำการกลับใจมาสู่ชีวิตของเรา แล้วชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเราได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระเจ้า และทรงนำพาชีวิตของเราเป็นต้น ข้อที่สอง การจดจำบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆ เช่น วันเวลาที่ได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ก็มีชีวิตที่หายจากโรคที่เป็นอยู่ เมื่อเป็นพยานให้คนในครอบครัว หลายคนก็กลับใจมาเชื่อ เดี๋ยวนี้ครอบครัวพบสันติสุข ออกพ้นจากการเบียดเบียนของผีมารซาตานวิญญาณชั่ว เมื่ออธิษฐานพระเจ้า พระองค์ก็ทรงประทานให้เกิดความสำเร็จเป็นต้น นี่คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นโดยพระเจ้า ซึ่งก็เป็นความจริงกับชีวิตของเราทั้งหลายมาแล้ว วันนี้ขออย่าให้เราลืม แต่ให้เราระลึกถึงและต้องกล่าวถึงเสมอ และถ้าเราทูลขอการอัศจรรย์จากพระเจ้า ขอย้ำว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้ามีจริง แล้วการอัศจรรย์ของพระเจ้าในรอบใหม่ ก็จะเกิดขึ้นเป็นจริงนั่นเอง อาเมน คำอธิษฐานทูลขอ พระบิดาที่รัก ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงให้ลูกมีประสบการณ์กับพระราชกิจอันทรงพระคุณทั้งหลายทั้งปวงที่มาถึงชีวิตของลูก และบุคคลรอบข้างได้เห็น โปรดให้ลูกระลึกถึงเสมอ อย่าได้ลืม แต่จดจำไว้ในชีวิต เพื่อลูกจะขอบพระคุณพระองค์เสมอ และเมื่อลูกยิ่งพูด ลูกก็ยิ่งจะได้เห็นและประสบกับการอัศจรรย์ครั้งใหม่ๆ ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับชีวิตของลูก ลูกจึงทูลอธิษฐานในพระราชนามอันศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดยศาสนาจารย์ดอกเตอร์สมหมาย แสงสว่างสัจกุล